พระวจนะของพระเจ้าวันนี้คือสามัคคีธรรมโคอิโนเนีย1ยอห์นบทที่1ข้อที่7ค่ะ ถ้าเราเดินในความสว่างเหมือนเขาอยู่ในความสว่างเราสามัคคีธรรมซึ่งกันและกันและพระโลหิตของพระเยซูพระบุตรของพระองค์ชำระเราจาก บาปทั้งหมด มิตรภาพโคอิโนเนีย สามัคคีธรรมหมายถึง การแบ่งปันการ มีส่วนรวมการมิตรภาพ ทางจิตวิญญาณ หากคุณ ดูงานเงื่อนไขของการสามัคคีธรรมการสามัคคีธรรมกับพระเจ้าได้รับการ ฝึกฝนในความสว่าง สารภาพบาปผู้ที่ชำระ ล้างจากความ ยุติธรรมและการ ละเลย ผู้ไม่ สามารถ ทำได้การสามัคคีธรรมกับเพื่อนบ้านเป็นการ แสดงออกถึงการสามัคคีธรรมด้วยความรัก การสามัคคีธรรมด้วยความรักและความเกลียดชังคือการ สามัคคีธรรมและการตัดการเชื่อมต่อและปฏิเสธการ ค้นหา ผู้ที่รักพระเจ้า รักษาพระบัญญัติและ รัก พี่น้องเพราะเป็นคนที่รักพระเจ้าเป็นเพราะพวก เขารักษาพระวจนะของพระเจ้าใน1ยอห์น บทที่2ข้อที่14บอกว่าถ้าพระวจนะของพระเจ้าอยู่ในตัวคุณว่าการว่าเขา เอาชนะคนชั่วได้แล้วพระเจ้าผู้บริสุทธิ์ทรงสอนทุกสิ่งแก่ผู้ถูกจอมว่าการว่า ทำความ ไม่ทำชั่ว เพราะทุกคนที่ เกิด มาเพื่อพระเจ้า ไม่ทำบาป ซึ่ง หมายความว่า มาเล็บ ผลของพระเจ้า สิ่งที่อยู่ในตัวเขา และฉันไม่ สามารถก่อ อาชญากรรมได้พวกเขา ก็จากพระเจ้า ดังนั้นหัวใจจึงได้ รับการ ฟื้นฟูและเปลี่ยนแปลงเขาต้องเป็น คนที่ สังเกตเห็นว่า พระเจ้าทรง ยินดีเป็นอย่างไร ยึดมั่นในพระวจนะของ พระคริสต์ผู้ทรงเป็นความจริงคือการมีความสุขที่แท้จริงในฐานะผู้เชื่อที่ เป็นผู้ใหญ่ที่จะได้ รับความรอดเพื่อให้ เอาอยู่ในความรักของพระเจ้า และ เข้าถึง ชีวิต นิรันดร์คือการรอคอยความเมตตาจากองค์พระเยซูคริสต์ของเรา พระเจ้าเป็น ความรักและความรักเป็นของพระเจ้าเป็น ความกล้าหาญและความกล้าหาญที่ ทำให้เกิดความรักได้อย่าง เต็มที่ ปัญญาและความรัก และปัญญาและความรู้ที่ สมความรู้เพื่อรู้จักพระเจ้า มันเริ่มต้นด้วยศรัทธา เรากับศรัทธาที่ ครอบงำโลกเมื่อ คุณมี ศรัทธาและความไว้วางใจ มิตรภาพจะเกิดขึ้น คนที่เกิดมาเพื่อพระเจ้าไม่ทำบาป มันหมายความคนชั่วร้ายในสามารถและต้องมันได้การสามัคคีธรรมคือการสามัคคีธรรมด้วยความรักกับพระเจ้าและเพื่อนบ้านผู้ที่เขา สู้ ชีวิต จากความตาย ไม่ได้ พูดด้วย คำพูดและลิ้นของ พวกเขา ทำนั้น เป็น เพียงการปฏิบัติตามความจริง ดังนั้นพระ บัญชาของพระเจ้าคือหลักการ มาอธิษฐานกัน มาอธิษฐานกัน แต่พระเจ้าแห่งความรัก สารภาพบาป ของคุณ ของพวกเราและ ก้าวต่อไปเพื่อที่ คุณจะได้สามัคคีธรรมกับพระเจ้า อีกครั้งในวันนี้ ฉัน ต้องการเพื่อชำระเราจากความยุติธรรมและแบ่งปัน มิตรภาพ ที่รักกับ เพื่อนบ้าน รักกับเพื่อนบ้านของเรานะ ให้ฉัน อยู่ในฐานะคนที่เกิดจากพระเจ้า อธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์อาเมน.